สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาทที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนเลยครับ ขอบคุณ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid นะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าไป Test Drive กันได้นะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ข่าวที่น่าสนใจเรื่องการเสริมทัพก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ไปติดตามเรื่องราวข่าวดีของนักเตะอย่างรีซเจมส์แล้วก็เบนชิเวล ล่าสุดนี้ลงซ้อมอีกครั้งในวันนี้นะครับ แล้วก็เชลซีเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่รีบร้อนใช้งานทั้งสองผู้เล่นครับ แต่จะเป็นประโยชน์ต่อทีมอย่างมากหากทั้งคู่ฟิตแล้วก็พร้อมลงเล่นนะครับขณะที่ไซมอนฟิลิปบอกว่ามิไฮโดมูดริชเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าริสเจมเนี่ยคือกองหลังที่เขาอยากดวลหนึ่งต่อหนึ่งด้วยมากที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้ก็คงไม่ค่อยได้ดวลกันแล้ว ถ้าจะดวลกันก็คือในในการซ้อมเท่านั้นนะครับ ขณะที่ข่าวซื้อขายย้ายทีมครับ ข่าวใหญ่ก็คือทางเดวิดออนสตีนครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยบรรลุข้อตกลงกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนเรียบร้อยแล้วนะครับในการเซ็นสัญญากับโนนี่มาดูเอเก้ครับปีกดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีมาร่วมทีมด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบสาม ล้านยูโร หรือประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ โดยนักเตะเนี่ยเตรียมออกเดินทางมาที่กรุงลอนดอนครับเพื่อรับการตรวจร่างกายและดำเนินการตามขั้นตอนในการย้ายทีมให้เสร็จสิ้นนะครับ โดยมาดูเอเก้เนี่ยเป็นนักเตะถนัดเท้าซ้ายแต่ลงเล่นในตำแหน่งปีกขวา ซึ่งการย้ายมาของเขาเนี่ยจะช่วยเติมเต็มเกมรุกให้กับทีมหลังจากเพิ่งได้ตัวมิไฮโลมูดริชมาทางฝั่งซ้ายเรียบร้อยแล้วนะครับขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็รายงานเป็น Here We Go บอกว่าโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยจะบินมาลอนดอนในวันนี้และตรวจร่างกายเพื่อเปิดตัวกับเชลซีอย่างเป็นทางการโดยสัญญาเนี่ยจะเซ็นกันภายในวันศุกร์นี้นะครับ นอกจากนี้ครับเดวิดออนสตีนยังรายงานว่าเชลซีเนี่ยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ครับเพื่อขอซื้อตัวมอยเซสไคเซโดแล้วแต่ถูกไบรตันปฏิเสธในทันทีโดยไบรตันเนี่ยประเมินราคาของไคเซโดเอาไว้สูงมากๆนะครับและยืนยันว่านักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ไม่ได้มีไว้ขายพร้อมระบุว่าข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาเนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับแม้จะทำให้ไบรตันพิจารณาด้วยซ้ำและพวกเขาไม่ต้องการปล่อยนักเตะออกไปในเดือนมกราคมนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสนอแรกของเชลซีอย่างเป็นทางการ ห้าสิบห้า ล้านยังดูน้อยไปผมเชื่อว่าดีไม่ดีจะขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ด้วยซ้ำนะครับสำหรับทางมอยเซสไคเซโดไม่ง่ายแน่นะครับสำหรับนักเตะรายนี้พอเราเห็นดีลของมาร์คุคูเรย่าแล้วเนี่ยไบรตันโคตรเคี่ยวนะครับขณะที่ไซมอนจอห์นสันจากเดียแอตเลติกครับรายงานว่าชื่อของมอยเซสไคเซโดเนี่ยถูกปรากฏขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ก่อนในฐานะเป้าหมายเสริมแดนกลางลำดับแรกของทีมเชลซีแต่ว่าข้อเสนอ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ที่ยื่นไปเนี่ยถูกปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนฝั่งของ โก ดอท คอม ครับก็รายงานเรื่องมอยเซสไคเซโดบอกว่าเชลซีเนี่ยได้รับแจ้งจากไบรตันแล้วว่าหากต้องการเซ็นสัญญากับไคเซโดในเดือนมกราคมนี้เนี่ยต้องจ่ายค่าตัวไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นะครับฟังไม่ผิดนะเจ็ดสิบห้าล้านอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ยินดีจะขายนักเตะรายนี้ออกจากสโมสรนะครับ แต่ว่าตั้งค่าตัวนะไม่อยากปล่อยแต่ตั้งค่าตัวนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าล้านเชลซีไม่น่าจะได้นะครับขณะเดียวกันครับแมตต์ลอบอกว่าเชลซีเนี่ยต้องเร่งดำเนินการปิดดีลตำแหน่งมิดฟิลด์ให้ได้เสียทีนะครับหลังจากคว้าตัวมาดูเอเก้เรียบร้อยแล้วโดยในดีลของไคเซโดเนี่ยแพงเกินไปดีลแรกอีฟบิซูมากับซีเย็กเนี่ยสเปอร์ก็ดูเหมือนไม่ค่อยปลื้มขณะที่เวสตันแมคเคนนี่เนี่ยไม่อยู่ในการพิจารณาแล้วก็ฟองเคซิเย่เนี่ยอาจเป็นไปได้นะครับถ้าในบรรดาทั้งหมดเนี่ยผมเชียร์นะฟองเคซิเย่ผมชอบเขานะผมว่าเขาเล่นใช้ได้เลยนะครับสำหรับเคซิเย่นะครับขณะที่แมตต์ลอครับก็รายงานว่ายังมีความเป็นไปได้ครับที่เชลซีจะซื้อแบ็คขวาในตลาดนี้แม้ว่าริสเจมจะหายบาดเจ็บกลับมาแล้วนะครับก็ผมเห็นด้วยนะฮะเพราะว่าอัสปลิเกต้านี่ แทบจะเล่นไม่ไหวแล้วนะครับผมมองว่าเชลซียังไงก็ต้องเสริมนะในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ขณะที่อดัมนิวสันครับบอกว่าเชลซีเนี่ยควรจะถ่ายรูปหมู่นักเตะใหม่อีกครั้งในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพราะเขามองว่าเดี๋ยวนักเตะใหม่ต้องมาแน่ฮะอดัมนิวสันเลยแซวบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบถ่ายรูปนะฮะรอก่อนนะครับเดี๋ยวรอกุมภาพันธ์ค่อยถ่ายรูปทีมนะครับ ฝั่งของนิซ่าคินเซล่าครับก็รายงานว่าเอดูอาร์เมนดี้เนี่ยจะยังไม่คุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ครับจนกว่าจะใกล้ช่วงตลาดซัมเมอร์ประมาณช่วงเมษาหรือพฤษภานะครับท่ามกลางข่าวว่าเชลซีเนี่ยสนใจเสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ฝั่งของ Evening Standard ครับรายงานว่าเชลซีอ่ะก็พร้อมแย่งดาบิดรายาแข่งกับสเปอร์ครับแต่สเปอร์เองก็ยังพิจารณาไปที่แยนโอบลักอีกด้วยนะครับโอ้ถ้าเป็นแยนโอบลักนี่ผมว่าเชลซีน่าโดดไปแจมนะฮะแยนโอบลักนี่ผมเชียร์เลยนะครับน่าเอามามากนะฮะฝั่งของ Daily Telegraph ครับบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยมีรายชื่อนักเตะที่ต้องการเสริมทัพมากถึงเก้าคนโดยสามคนในนั้นคือฮาคิมซีเยกคอนอร์กาลาเกอร์แล้วก็รูเบนรอฟตัสชีกนะครับซึ่งสามชื่อนี้ผมก็เคยรายงานไปเมื่อสัก สองสามวันก่อนนะครับล่าสุดก็มีข่าวอีกแล้วนะนิวคาสเซิลนี่อยากได้นักเตะเชลซีสามคนนะครับก็รูเบนลอฟตัสชีครับเอาไปก่อนเลยยินดีมากๆนะฮะขณะที่บิลครับสื่อในเยอรมันบอกว่ายูซูฟามูโกโก้เนี่ยที่เป็นเป้าหมายของเชลซีเตรียมที่จะต่อสัญญากับดอร์ทมุนด์แล้วนะครับก็ตามคาดนะฮะและผมก็มองว่านักเตะยังเพิ่งแบบดาวรุ่งอยู่เลยไม่ต้องรีบครับผมเชียร์ให้ต่อสัญญาไปก่อนดีกว่านะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็มีดาวินนุนเยสครับกลับมาลงซ้อมกับทีมได้เรียบร้อยแล้วหลังจากพลาดการลงสนามมาสองเกมจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงโดยนักเตะพร้อมจะเล่นกับเชลซีในวันเสาร์นี้เลยนะครับขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโน่ก็รายงาน Here We Go นะครับบอกว่าเลโดทอสซาเนี่ยย้ายไปอาร์เซนอล นะหลังจากที่บรรลุข้อตกลงที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนักเตะก็บรรลุเงื่อนไขส่วนตัวในระยะยาวเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันทอสซาจะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการและตรวจร่างกายที่ลอนดอนในเร็วๆนี้นะครับก็ปิดดีลเรียบร้อยนะ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์สำหรับทอสซานะครับขณะเดียวกันอิซาคิเซล่าครับก็บอกวิธีการออกเสียงชื่อของมูดริกนะครับก็ต้องออกให้ถูกก็คือมีไฮโลมูดริกนะครับมูดริกนะครับมีไฮโลมูดริกนะครับโอ้ต้องอ่านมูเลยนะมูดริกนะครับแหมอ่านแปลกเหลือเกินสำหรับนักเตะรายนี้นะครับก็เอาเป็นว่าเอาแค่ออกให้เป็นชื่อนักเตะคนเดียวกันก็พอครับสำหรับมิไฮโลมูดริกนะครับโอ้ยอ่านแล้วลิ้นพันนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนที่จะไปงาน meeting ในเกมลิเวอร์พูลกับเชลซีในวันเสาร์นี้ร้านฟูมูลนะครับย้ำนะฮะที่ลาดพร้าววังหินอย่าลืมไปลงทะเบียนกันได้ผมแปะรายละเอียดเนื้อหาไว้ที่ Facebook ไว้เป็นที่เรียบร้อยแฟนเพจของผมนะครับหรือว่าจะไปดูได้ที่เพจของสิงห์ World of Football ยังไงมาเจอกันในวันเสาร์นี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ